ผ่านภาพ ขอเศษได้ไหม ไม่วางแล้ว skip ไปเลย นั่นไง นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> กูได้ เศษกูครบยี่สิบอีกแล้วน้องๆบ้าไปเนี่ย นี่ตู้เลดเซินเจิ้นอาทำอย่างนี้กับกูเหรอเนี่ย มีใครจะเกลือวันนี้ไหมเนี่ย เรามาต้อนรับกันวิว โอ้โหไม่ควรดีใจเลยเนี่ยแบบเนี้ย มันเศษมันยี่สิบอ่ะ จะมีใครเกลือขนาดนี้ไหม โอ้โหเกินไป มาต่อกันเลยสรุปนะครับเรามีอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เพชรตอนนี้เหลืออยู่ ห้าร้อยแปดสิบสอง เพชร ได้มาหนึ่งตัวแล้วก็หนึ่งดาวเรามาพูดถึง skill กันเขาบอกว่าสร้างความเสียหายหนึ่งครั้งนะฮะโอ้โหอย่างเยอะ ตอนนี้นะเวลสามสิบเอ็ดอ่า skill สร้างความเสียหายหนึ่งครั้งนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun ห้าวิโอ้โหมันสุดยอด ว่ามันเป็น skill ที่เจ๋งมากผม up ไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่ rune กันอันนี้เป็น rune ที่ผมเลือกไปแล้วนะผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะผมเลือก rune cool time นะครับออฟลองเป็น cool time แล้วก็ลดความเสียหายนะมีโจมตีนิดหน่อยมี critical เพราะว่าเราจะเน้นตีศอกฟันเข่า เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะมาเริ่มจัดทีมกันเลยทีมที่ผมตั้งนะด้านหน้าจะเป็นเคลฟนะแล้วก็เลดเวลเวต นักสำรวจเพียวแล้วก็แวมนะครับมาเจอลุยกันเลย มา skill ที่ผมตั้งไว้นะก็คือนักสำรวจโดดปั๊บแวมกัดปั๊บแล้วก็เคฟปล่อย buff นะครับแล้วก็ เลดเวลเวต ดึงมาตีเข่านะฮะแล้วก็ฮิว เราจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มาดู โดดเออรอกัดฮะกัด กลับไม่ตายนิดบินไปแล้วฮะโดน skill ของเคลฟไปด้วย วนไปฮะวนไปฮะ ผมเป็นสายแทงข้างหลังนะ แทงข้างหลังหมดเลยนะ นักสำรวจทั้งแวมทั้งเลดเวลเวตนะแทงหลังหมดเลยนะ ไม่นับกับมันมาขึ้นหน้านะครับอันนี้จบไปอ่ะมาต่อครับเดี๋ยวเรามาดู ต่อกันเลย มาฮะ ลองดูมาดูลำดับกันนะครับ ลำดับแรกนะ นักสำรวจนะครับ ปึ๊บ แล้วก็แวมอันดับสองนะครับ เคฟอันดับสาม แล้วก็เลเวลอันดับสี่นะ ลองสังเกตปึ๊บทุกตัวออกมาหมดแล้ว อ่ารอเลเวลเวทครับกระชากมาตีเข่าฮะปั๊บ ปิวฮะ อันนี้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเพียว หรือว่าตัวหลังอะไรก็ได้ ถ้าเขาไม่แข็งไม่มีลดความเสียหายเยอะๆ หรือว่าเลเวลเยอะๆ ดาวเยอะๆ หรือว่าไม่มีสมบัติชุบนะ ตอนนี้ต้นเกมนี่โคตรโกงฮะ เซตนี้โคตรโกง ปิวง่ายๆ หายทีละตัวเนี่ย ค่อยเก็บ ค่อยๆเก็บทีละตัวเลยฮะ เป็นอันเรียบร้อยครับ เรียบร้อย อันนี้ ง่ายๆเลย มาฮะ เดี๋ยวเราจะทดลองตี้ต่อ ตี้ต่อไปเลย ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ผมจะวันนี้มาจะทดลองหลายๆตี้นะ อันนี้นะครับ ปาบ จับ ปั๊บ แวม กัด โป๊ะ อือหือ อะไรแบบเราตายก่อนนะ เราตายก่อนปล่อย skill นะฮะ ดูกำลังจะปล่อย ตายนะ แต่ดีนะ เรามีชุบ เราชุบขึ้นมาอีกทีฮะ มา ชุบปั๊บ เราก็ชักตีเข่าเลย ปัง <laughs> ต่อเลยฮะ แก้แค้นนะ เมื่อกี้ เขาทำเราตายฮะ นี่ ลองสังเกตนะฮะ เมื่อกี้ปืนยิงนะ ปืนยิง แล้วจังหวะที่ Red Velvet เราออก skill ไปนะ ก็ cancel skill ทันทีเลยนะ โอ้ ข้อดีมัน เจ๋งมากๆนะ ลองดูอีกที ปับ จับโป๊ะ อ่ะ ปืนเขาแก้แค้นเราจนได้นะครับ ตาย ตาย แต่กว่าเขาจะเอาเราลงตัวหนึ่งนี่คือเขาโดนไปเยอะแล้ว หมดเกลี้ยงฮะ หมดตี้แล้ว โอเค ผ่านฉลุยครับ การทดลองนี้ แล้วก็ต่อมาเราจะไปตีกับคนที่เลเวลหกสิบทั้งตี้นะ ทั้งตี้ เรานี่เพียวๆของเราเลย เลเวลเราเลเวลสามเอ็ดนี่ซ่าเหลือเกินไปฮะ แหวมกัดครับ ปั๊บ เรียบร้อยฮะ เขาไม่มีชุบนะ เขาไม่มีชุบเรียบร้อย นักสำรวจโดดไป แวมกัด เบ๊ะ เรียบร้อย นี่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะ เอ้ย ไม่ต้องรอแล้ว ไป นักสำรวจกลับ แวมกัด เบ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกระชาก รอกระชากตีเข่า ตีเข่าไปแล้ว โอ้โห แตกแอตตาซินแจกห้าร้อย เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาลองอีกสักครั้งหนึ่ง หกสิบ ทั้งตี้นะ หกสิบ ทั้งตี้ มาลองลุยกันต่อ มาฮะ รอตำรวจกระโดด จับ ปับ แวม กัด เป๊ะ เอ้ย ดู นี่ฮะ จังหวะข้างหลังมากระชาก ตีเข่าฮะ บิน บินไปแล้ว บินไปแล้ว เขาไม่มีชุบนะ ตี้นี้ หกสิบ ทั้งตี้ไม่สนนะ ไม่มีชุบเรียบร้อยนะ บินไปเลย คราวนี้ก็ง่ายแล้วแล้วเก็บเรียงตัวเลยฮะค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปฮะไปฮะ กัดแวมกัดโป๊ะเคปปล่อยบัมปืบเดี๋ยวเรากระชากตีเข่า ไอจับนักสำรวจเก็บเรียบร้อยตายข้างหลังตีเข่าไปฮะชะเอมบินชะเอมบินนะโดนตีเข่าไปแล้ว <laughs> อือ นี่ไง มันโหดไหมล่ะ อ่าต่อไปเราจะไปเจอกับตี้สุดฮิตนะ ปืนแล้วก็ลุงอัลมอนนะ สุดแสบดู ดูว่าเขาจะทำอะไรเราได้ไหมตี้นี้หรือว่าเราจะเละเป็นโจ๊กไปฮะ นักสำรวจจับ จับลุงอัลมอนไปก่อนเลยฮะ อย่างน้อยตอนนี้เท่ากับ จะโดนขัด skill แล้วอืมกระชากลุงไปทีหนึ่งลุงลุงโดนยับฮะเท่ากับตอนนี้ cool time ที่เขาเซตไว้อะพังแล้วนะฮะพังแล้วปืนกับ ปืนกับลุงอัลมอนนี่ใช้การไม่ได้แล้วนะฮะ skill มั่วซั่วเละเทะแล้วฮะตอนนี้ ก็ต้องเรียนกันใหม่แล้วแล้วคราวนี้โดนจับทั้งโดนจับทั้งโดนตีเข่าโอ้โห โคตรโหดอุ้ยเกือบตายจับไปอีกจับอีกแหลมกัดไปดิกัดไปดิกัดกัดเออ เหลือปืนเขาหน่อเดียวแล้วสบายแล้วแหละ เรียบแล้ว บอกแล้ว แก้ทางปืนลุงได้เลยนะฮะตัวนี้สุดแสบสุดแสบตีนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวนี้ตีนี้ มาต่อกับตี้ยอดฮิตนะฮะตี้กล้าหาญนะตี้กล้าหาญสายไวนะเราจะรับมือเขาไหวไหมมา นักสำรวจจับจับใครวะไม่เหมือนไม่ทันจับมือก่อนอือนั่งรถตายแวบแบมตายฮะเอายังไงเอายังไง <laughs> จะเละไหมจะเละไหมพี่น้องอ่ะฮิวไปก่อนปึ๊บรอจับตีเข่าปุ๊บเรียบร้อยอัลมอนโดนตีเข่าไปฮะ บินไปแล้วบินไปแล้วอย่างน้อยถ้า turn แรกเขาเอาเราตายไม่เกลี้ยงทั้งทั้งตี้นะ เราตั้งหลักได้ปั๊บเราเอาคืนทันทีเลยนะอันนี้เรียบร้อย อันนี้อยู่ที่ลดความเสียหายของเราด้วยนะว่าเราตัวเราจะแข็งแค่ไหนถ้าตัวเราอ่อนไปดาวน้อยไปก็ไม่รอดนะครับอ่าต่อไปเจอคัมภีร์สิบสองนะคัมภีร์สิบสองของเราคัมภีร์เก้านะดูว่าเราจะสู้ต่อกรกับคัมภีร์สิบสองไหวไหมโป๊ะแบมกัดปั๊บไม่ตายฮะตีเข่าฮะตีเข่าไม่ตายเพียวไม่ตายฮะ ยังถึกไป นั่งรถโดดไปแบมกัดเบ๊ะกัดคนละตัว อ่าลุ้นกันต่อ มาจับฮะจับชะเอมแวมกัดกัดใครวะโอ้โห ตอนนี้ตีผมก็เละเทะไป เละเทะไปด้วยเลยนะมาจับนักสำรวจจับชะเอมมาอีกอ่ะมาตีเข่า ตีเข่าแวมกัด กัดเพียวไปแล้วฮะเพียวบินแล้วฮะ มาจับแล้วอันนี้ตั้งไข่ได้แล้วตั้งไข่ได้แล้วมา แวมกัด เบ๊ะบินฮะชะเอมบิน นักสำรวจจับปั๊บไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แวมกัดนะ นัก <laughs> สำรวจเราไวกว่านะฮะ มาเรียบร้อยคัมภีร์สิบสอง อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะมา เราจะมาเจอกับ Red Velvet ด้วยกันนะฮะ Red Velvet เขาเลเวล ห้าสิบสี่ สี่ดาวหรือ ห้า ดาวแล้ว มองไม่ทันนะ มา มาฮะ มากระโดดจับ จับใครจับเสือ จับเสือ กัด โอ้โห กัดไม่ทันนะ เสือเขาโดดพอดี Red Velvet เราซีมองเท่งไปแล้ว ตายไปแล้ว งานเข้าแล้วคราวนี้ ไปต่อฮะ เทป โอ้โห มึน มึน มึนรัวๆ มึนรัวๆ จับ ป้าบ รอแวมกัดฮะ แวมกัด กัดได้ไหม กัดปืนไปแล้วฮะ ปืนบินไปแล้วฮะ มานั่งรถต่อ จับ โอ้โห จะจับเสือ เสือกระโดด แค่ มาแวมกัด ไม่รู้กัดใครกัดเสือไปดิ จับไปอีก ป้าบ อื้อหือ รัวๆฮะ หลอยหลังรัวๆ หลอยหลังรัวๆ เรียบร้อย ทีนี้สบายแล้ว จับ โอ้โห จบไปอย่างสวยงามครับ ตี้นี้แนะนำนะ โคตรโหดสายหลอยนะ ถ้าดาวเยอะ เลเวลเยอะกว่านี้นะฮะ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากร้านของผมเองด้วยนะฮะ ลุงเติมเกมนะครับ รับเองเติมเองเล่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลุงเติมเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ